ครับก็ขอสวัสดีพี่น้อง ผมช่างนุโนนทอง คลิปนี้ก็มาชมการเปลี่ยนแม่ปั๊มคลัตช์ล่าง ของ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับ นี่นะครับแม่ปั้มคลัชล่างของ ดีแม็ก จะอยู่ใต้ท้องด้านฝั่งผู้โดยสารนะครับ ซึ่งสาเหตุตัวนี้ก็เป็น อาการน้ำมันคลัตช์รั่วซึมนะครับ เมื่อมันรั่วซึม ลมมันก็เข้านะครับ ซึ่ง ผลที่ตามมาก็คือคลัตช์จม เหยียบคลัตช์ไม่ได้ เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ นี่นะครับก็มุดไปใต้ท้องรถขัน สกรูมีสองตัวนะครับที่ยึดแม่ปั้มคลัชล่าง ก็เป็นประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ก็ขันออก แล้วก็จะมี สกรูตรงสายน้ำมันนะครับ ก็ขันออกนะครับ เอาออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ แม่ปั้มคลัชล่าง นี่ครับผมถอด ยางหุ้มกันฝุ่นนี้ออกมา มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ด้านในกระบอกจะเป็นลูกสูบนะครับ ลูกสูบแล้วก็เป็นสปริงนะครับอยู่ด้านใน ซึ่งตัวนี้ผม ซื้อมาเปลี่ยนเฉพาะ ชุดซ่อมนะครับ กระบอกมันจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ครับเคาะลูกสูบออกมา อาจจะออกยากหน่อยนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ย ก็อยู่ชุดนี่ครับ ชุดลูกสูบในข้างในนี่ครับ เป็นลูกยางนี่ครับ ลูกยางสองตัว ลูกยางปิ้นนะครับ ตัวนี้ลูกยางปิ้น แล้วก็ลูกยางถ้ามันใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็มีการการเสื่อมนะครับ การเขาเรียกเสียดสี แล้วเวลาใช้งานไปนานๆ น้ำมันคลัตช์ก็จะเล็ดลอดออกตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุให้ลมเข้าไปแทน ในการเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์มันก็จะยากนะครับ มันต้องทำการเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นนี่ตัวได้ลม แล้วก็จะเป็นสายน้ำมันก็แค่นั้นเองนะครับ ตัวที่เห็นอยู่ข้างๆเป็นตัวตัวเดิมนะครับ เอามาเปรียบเทียบเอามาให้ดูนี่ครับ ชุดที่ซื้อมาใหม่ มีแค่นี้ครับ มีสามชิ้นนะครับ ชุดชุดซ่อมเขาเรียกชุดซ่อม ก็จะเปลี่ยน ยางกันฝุ่นออกนะครับ ยางกันฝุ่นตัวเดิมออกก็จะใช้ขายัน ตัวเดิมนะครับ นี่นะครับสองตัวตัวเก่านี่ ซึ่งผมได้ทำการเปลี่ยนนานแล้วครับ ก็ซื้อมาทั้งชุดนะครับ ทั้งกระบอก ตัวนั้นทั้งกระบอกทั้งลูกยางเป็นชุดเลย ก็รู้สึกว่าจะ หกร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าเราซื้อเฉพาะชุดเปลี่ยนนี่ก็ไม่ได้แพงครับ ประมาณเกือบเกือบสามร้อยนะครับสองร้อยปลายๆนี่ครับในการใส่ขายันตรง ยางครอบฝุ่นนะครับ ก็ชโลมน้ำมันก่อนนะครับก่อนที่จะยัดเข้าไม่งั้นมันจะ ยัดเข้ายาก เมื่อยัดเข้ามานะครับต้องเอามาลงร่องตรงนี้นะครับมันถึงจะอยู่ นะครับยาง เป็นยางกันฝุ่นนะครับไม่ให้เข้าไป ในระบบนะครับ ไม่ให้โดนน้ำมันคลัตช์ ตัวนี้จะ กันฝุ่นนี่ครับก็ดันเข้าไป ก็ลงร่องนะครับเนี่ยลงร่องแล้ว ก็ใส่ขายันตรงนี้ ก็ใส่ไม่ยากนะครับชุดของ แม่ปั้มคลัชล่างก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับมี ลูกสูบนะครับชุดลูกสูบแล้วก็สปริงเนี่ยนะครับ ก็เสียบเข้าไปมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะลุ่มหลวมนะครับ หลวมไปนิดนึง ซึ่งตามเดิมเนี่ยก็สปริงถ้ามันไม่ได้เสียหายมากก็ใช้ตัวเดิมได้นะครับ ส่วนสำคัญที่สุดที่มัน ทำให้น้ำมันเล็ดลอดออกมาก็คือลูกยางนะครับลูกยาง ลูกยางลูกลูกยางลูกสูบ ที่ใช้ตัวเดิมได้ก็สปริงขายันและก็กระบอก แต่ว่าเขาขายมาเป็นชุดนะครับทั้งสปริงทั้งลูกสูบ ทั้งยางกันฝุ่นเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนออก ใส่เข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดัดลูกยางเข้าไปให้มันอยู่ล็อกมัน จากนั้นก็ไปทำการติดตั้งนะครับก็ใส่กลับคืนไป นี่นะครับก่อนที่เราจะใส่วางตำแหน่งก็ สกรูครับล็อกสองตัว ก็เบอร์สิบเจ็ดขันเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ สายยางครับ ยางน้ำมันนะครับ ต้องใส่เข้าไป จากนั้นเราก็ต้องทำการไล่ลมไล่ระบบไล่ลมออกจากระบบให้เรียบร้อยนะครับ ก็เหยียบย้ำเหยียบย้ำเหยียบย้ำนะครับในการไล่ลมผมก็มี คลิปหลายๆคลิปนะครับลองไล่หาดูนะครับถ้าท่านใดที่อยากจะทำเอง ก็สามารถทำเองได้ ครับในการซื้อมาเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเฉพาะชุดซ่อมก็ได้นะครับก็ประหยัดต้นทุนแต่ก็ต้องซื้อมาให้ถูกรุ่นนะครับ ถ้าไม่ถูกรุ่นนี่จะเปลืองกว่าเดิมอีกนะครับ นี่นะครับก็ขัน สกรูให้แน่นนะครับตรวจสอบความเรียบร้อยให้ดีแล้วก็ไปไล่ลม ออกจาก